ก็สวัสดีครับผมจากร้าน TJ Automax นะครับก็ลูกค้าเก่าเราเองนะครับเชฟโรเลตมาจับเป็นล้อโคโลราโดตัวตัวชุดแต่งนะครับ ตัวพิเศษตัวนี้จะมีมีเป็นอะไรนะครับล้อสีดำด้านฝาสีดำนะครับ อันนี้ลูกค้าไปเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับเป็นยาง บี เอฟ อันนี้เป็นลูกค้าเก่าเราเองพอดีเขาเปิดเปิดอะไรเก่าแล้ว เบอร์อะไรเก่าแล้วนะครับ มาเปลี่ยนลายใหม่ด้วย โอ้โหดูสวยมากเลยครับล้อโคโล สีดำด้านพร้อมยาง บี เอฟ แม่ สวยอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วล้อเก่าลูกค้าเก็บกลับนะครับ นี่ครับผม
ล้อแฟชั่นที่ราคาดีกว่าเยอะเลย ได้แล้วแต่
เขาเบิกใหม่แล้วขายมือสองซี่ โอเคครับผมไม่มีอะไรครับบ่นกับเฮียไปกันไปกันไปนะครับผม นะครับก็ลูกค้าสนใจล้อโคโลราโดเทเวอร์เซอร์โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ใต้ข้างล่างนะครับผมหรือทัก ไอ ดี Line ที่ผมทิ้งให้ก็ได้นะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ